สวัสดีครับน้องเอครับผม
สวัสดีพี่ครับสวัสดีซีทางบ้านด้วยครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่หลังเต็นท์PP Auto Car ครับผมเป็นศูนย์รถยนต์มือสองคัดเกรดเดี๋ยวนี้ครับพี่
โอ้โหมือเดียวป้ายแดงนะครับรถเราสวยๆมากมายเนาะ
ครับผม ก็
สถานที่ตั้งที่ไหนครับ
ถนนเลียบทางด่วนไอพีโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีผมอยู่ตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพี่พระราม2มาเจอเราได้ครับพี่
สุดยอดเลยนะวันนี้เรามีระบบ FC กัน
Honda City ครับพี่ปี 2003 Auto CNG แท้โรงงานครับผม
มือเดียวป้ายแดงด้วยเพื่อน
ใช่พี่
โอ้โหซิตี้คันนี้บอกเลยปี 13นะครับ
เจ็ดครับผม
แล้วก็ออโต้มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับล้อเป็น17นิ้วเอ็นไก่ด้วย
เป็นไก่ครับพี่
เอ็นไก่ครับผม สวยๆเลยนะ
ครับผม
ซื้อไปได้บอกเลยคันนี้ว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ CNG แท้โรงงานด้วยเพื่อนๆนะครับติดตั้งมาจากศูนย์เลยไม่ต้องกลัวนะยุคนี้ยุคประหยัดด้วยนะครับผมช่วยประหยัดหน่อยคันนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบนะ
ครับผม
บอกเลยว่าสวยจริงๆด้วยฮะสีนี่เงางามวุบแวบวุบวิบเลยนะ เมื่อเป็นนิดนึงนะเพื่อนๆนะคันที่4นะครับจะโกรธกันนะถ้าเกิดว่าอยากได้คันไหนที่เป็นการส่วนตัวก็ทักที่แอดมินมาได้นะ
ครับผม
นี่ฮะโอ้โหสวยมากๆนะครับแม็ก17มาดูฉากนี้กันดีกว่า นี่ฮะ สวยสดงดงามก็ว่าได้กันเลยทีเดียวเชียว สวยฮะดูดิ ไม่ต้องทำอะไรนะคันนี้ไม่แพงด้วยบอกเลยเพื่อนๆ
ครับผม
เอารถ 1,000 ขอดูภายในหน่อยครับผมน้องหลังพระนครชัยสีแอร์ออโต้ดิจิตอล ทำไมตำแหน่งเยอะจังอะ ขอเสียงหน่อยฮะ โอ้โหเสียงนี่ละมุนมาก
ใช่พี่
แผงประตูนี่สวยสะอาดเลยนะนี่ฮะกระจกปรับข้างไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าออโต้ยังใช้งานได้ไหมฮะ นี่ฮะกระจกยังใช้ได้อยู่เลยนะครับผมดูซะก่อนนี่ รื่นปื๊ดรื่นปื๊ดนะครับผมเบาะสีไขควงอีกแล้ว
สีครีมครับพี่
สีครีมครับผมสวยสะอาดเลยดูสิ
ครับผม
นี่พวงมาลัยคันนี้บอกเลยว่าเป็น multifunction
ครับผม
ถูกไหมตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับเรือนไม้สวยนะวิ่งมาไม่เยอะนะครับ
ถูกต้อง
แสนเศษๆนะครับแล้วก็ติดเป็น CNG โรงงานด้วย
ใช่พี่
บอกเลยเพื่อนๆคันนี้ต้องห้ามพลาด แผงประตูข้างนี้ก็สวยงามนะ บอกเลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหสีสวยจริงๆนะฮะเบาะเบอร์สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็เป็น
แม่
ABS นะแอร์แบ็กคู่ด้วยเห็นไหมเพื่อนๆ
ใช่พี่
พวงมาลัย1ลูกนะและนี่อีก1ลูกนะครับ
คอนโซลหนึ่งลูกครับผม
อยากได้อีก2ลูกก็เดี๋ยวแถมให้นะครับนี่ฮะ
ครับพี่
คอนโซลสวยงามเห็นไหมช่องเกียร์สวยฝนตกอีกแล้วอ่ะ
ครับผม ใช่
โหไม่ทันละ
เรื่อง
นิดนึงขอดูเบาะโอ้โห
เหมือนนัดกันไว้
สวยจริงๆนะฮะ
ใช่พี่
ดูซะก่อน
ให้ดูกันเต็มตาครับผม
เรียบร้อยอย่างมากๆไม่ไหวละของเครื่องทีเดียวโอ้โหตายละอีกนิดเดียวเองพอละ ขอดูห้องเครื่องหน่อยน้องเอ็ก อะไรจะ ประทับใจขนาดนี้อ่ะ
ไปพี่
ก็ยังมองเห็นนะเพื่อนๆห้องเครื่องถือว่ายังเดิมนะ
ครับผม
แล้วก็เป็น CNG แท้โรงงานด้วยนะครับเดี๋ยวเรามองกลับไปก่อนมืดแล้ว
คร่าวๆครับพี่
อะไรนะ
คร่าวๆครับ
จับมือหน่อยคบกันยาวกลับคร่าวๆอ่ะเพื่อนๆโอเคไม่กอดกันอ่ะตามนี้
ไป โอเคครับพี่
ปิดฝากระโปรงก่อน คันนี้เท่าไหร่ดีน้องเอ็ก
คันนี้จัดไปเบาๆพี่245,000 บาทพอครับผม
สุดยอดเลยนะโอ้โหออกรถแค่
ถูกต้อง 1,000 บาทจบทุกเรื่องเลยพี่
ไม่มีปัญหาขับฟรี
จ้า 3 เดือนจ้า
เช็คฟรี
24 รายการครับผม
โอ้โหน้ำมัน
เต็มถังครับพี่
จับมือหน่อยไม่ได้ท่องมานะ
ไปพี่
ตามนี้เลยขอบคุณมากๆนะครับฝนตกแล้วครับ
ไป โอเค